โอทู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 ยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยทั่วไทยนะครับวันนี้อยู่กับผมชวริตโรหิตจันทร์เช่นเคยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะครับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านซึ่งเป็นนักธุรกิจของ O2 นะครับที่ผ่านมาเราสัมภาษณ์เรื่องการลงพื้นที่แล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์นะครับแต่วันนี้นะครับเราได้มีโอกาสที่จะสัมภาษณ์ในเรื่องของการดูแลผลงานนะครับรวมไปถึงการติดตามผลและก็ความพึงพอใจของพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะครับท่านแรกนั่นคือคุณทวินรักก้อนครับ
สวัสดีครับ
และท่านที่2ครับดาบตำรวจอำนวยมั่นเมืองครับ
ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับขออนุญาตเรียกว่าพี่อำนวยแล้วกัน
ครับผม
ครับผม
แต่ต้องบอกก่อนนะครับพี่เขาเป็นข้าราชการนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งคือพี่วิน
<laughs> ครับ
ครับผมครับผม
ขออนุญาตเรียกอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ล่าสุดที่เราคุยกันไปในหลายสัปดาห์ก่อนนั่นคือเป็นในเรื่องของการที่เราได้มีการบอกต่อแล้วก็ลงพื้นที่ไป ตรงนี้เนี่ยหลายคนถามเข้ามาว่าพอได้มาปุ๊บพอส่งต่อไปปุ๊บแล้วเนี่ยมีการดูแลมีการติดตามหรือเปล่าตรงนี้เป็นยังไงบ้างไล่ฟังนิดนึงครับ
ครับผม การสินค้าของโอทูนะครับก็คือเป็นสินค้าเกษตรใช่ไหมครับสินค้าเกษตรแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เป็นอินทรีย์นะครับ
ใช่
ปกติเนี่ยเกษตรกรทั่วไปนะครับเขาเคยใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆมานะครับ
ครับ ครับ
ได้มาขวดนึงไม่มีการตวงเลยไม่มีการวัดครับก็คือมาก็เทเลย
อ่า เทเลยทันที
ครับแต่ว่าผลผลิตของเขาก็ได้เท่าที่เขาเห็นนะครับ
ใช่ก็เคยได้เท่าไหนก็เท่านั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับ
ครับแต่ ครับ ครับแต่ของผลิตภัณฑ์โอทูนะครับก็คือเรา
ใช่
ครับ
ต้องบอกให้ชัดเจนเลยว่าพี่อย่างนี้นะพี่อย่าจี้อย่าซ้ำอย่าโชคอะไรเงี้ยครับต้องบอกเขา
อืม ใช่ ก็
คือจริงๆแล้วเนี่ยว่าอย่างของพวกวันนี้นะอย่างพวกเราเองนะฮะตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วนะฮะ
ครับ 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 ครับ
หน้าที่เราเลยก็คือติดตามผลงานนะฮะติดตามผลงานติดตามเกี่ยวกับทีมงานเกษตรกรไปให้ความรู้
ครับ ครับ
จัดอบรมจัดประชุมนะฮะทำอยู่อย่างนี้ตลอด
อืมครับ ครับ
นะครับผมโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
ต่างๆนะครับผมหรือว่าการทำธุรกิจ
ครับ
นะครับผมรายได้เสริมยังไงเราก็ไปให้ลงมาให้ข้อมูลเขาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม ก็คือว่าเปรียบเสมือนเป็นพี่เลี้ยงเลยใช่ไหมครับเพราะว่าบางคนต้องเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบก่อนนะครับว่าความเคยชินที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยของเกษตรกรเนี่ยคือการทำยังไงก็ทำอย่างนั้นเหมือนคนที่แบบเคยกินวันละเท่านี้ก็ต้องใส่เท่านี้เหมือนคนที่แบบมันมือนะ
ครับผม อ่าฮะ
ครับ
บางคนเคยมันมือเคยใช้เท่า
ใช่
ครับ
นี้เหมือนแม่ค้าดีกว่า
ครับ
ครับผมมา
เคยบีบน้ำปลาขนาดเนี้ยแต่พอดีเปลี่ยนยี่ห้อใหม่มามันเค็มกว่าเดิมอ่ะ
คือรสชาติมันเปลี่ยนไป
ครับ
รสชาติมันเปลี่ยนไปคุณจะใช้เหมือนเดิม
ใช่ไหมอาจจะเค็มมากเค็มน้อย
ถูกต้องมันไม่ได้
<laughs>
ครับ
ดังนั้นวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือเป็นเรื่องของการติดตามผลแล้วก็การประชิดตัวเลยของพี่ทั้งสองคน
ครับผม อือฮึ
ครับผม
เราต้องเข้าถึงพื้นที่เลยฮะลงพื้นที่จริงๆ
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วก็ไป ให้ข้อมูลไปสอบถามนะครับผมข้อมูลจริงๆเลยว่าการใช้ผลิตภัณฑ์แล้วได้ผลผลิตดียังไงนะครับผมแล้วใช้แล้วมันดีไงบอกต่อกันไหมอะไรยังไงแล้วก็ต้องไปเข้าไปหาเขาอ่ะไปพูดไปคุยกับเขา
ครับ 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 ครับ
ไปสร้างความมั่นใจครับไปสร้างความ
ใช่ไหมครับอืม
อืม
มั่นใจแล้วก็
เราไม่ได้ทิ้งเขานะถูกไหม
ไป
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
บางคนเนี่ยโอ้โหเหมือนเอาง่ายๆเลยธุรกิจพวกออกกำลังกายอย่างเงี้ยอีตอนขายนะโอ้โหโทรตามให้ตายเลย
ใช่ อ่า โอ้โหย
ครับ
ตามตลอดทุกวันทุกวี่เลยพอขายเสร็จแล้วปุ๊บหายหัว
ใช่ใช่ จบ
ครับ
ครับผม
ไม่รู้ไปไหนเลยแต่ตรงนี้
อ่า
ครับ
ไม่ใช่
แต่ O2 นี่ผมบอกได้เลยนะ
ครับ
O2 เนี่ยบางทีจะบอกผมยังถามเลยว่าผมมาบ่อยนี่รำคาญผมไหม
ครับ ครับ
เออนี่เรื่องจริงนะฮะ
<laughs> ถามเลย
เราพยายามจะโทรหามั่งว่าใช้แล้วเป็นยังไงซื้อไปเนี่ยบางทีเนี่ย
ครับ ครับ
ยังไม่ถึงข้ามวันเลยเราโทรตามแล้ว
ครับ
แล้วบอกว่าใช้ยังไงเนี่ยต้องโทรบอกเลยนะถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ต้องโทรบอกเลยเราก็จะโทรถามโทรอะไรตลอดเวลา
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
นะครับผมผ่านไปเมื่อไหร่เราก็แวะหาแวะคุยตลอด
ครับ
นะครับผมฉะนั้นบอกว่าก็บอกว่า O2 เนี่ยอย่ารำคาญนะครับเข้ามา
ครับ
ครับ
บ่อย
อืมบอกกันเลย
แต่
บ่อยเลยนะครับ
แต่
ครับ
บ่อยเลย
ที่ผ่านมานะครับคุณชาวครับก็คืออย่างนี้ถ้าผลผลิตเขาได้ดีเนี่ย
ครับ ครับ
เราไปบ่อยๆเขายิ่งดีใจเพราะว่า
นะเขาก็ happy เขาก็อยากโชว์ผลงานเขาด้วยว่าแบบเนี่ยบอก
ใช่ ใช่อยากโชว์
ใช่
ต่อมานะทำ
ครับ
ฮะ
นี้เขาภูมิใจอ่ะถูกไหมครับ
ไปเนี่ยรถเปล่าเลยครับกลับมาเต็มรถเลย
นะต้องเอารถกระบะไปนะพี่นะหกล้อก็ดีนะ
บางทีนี่พอเราหายไปสักระยะหนึ่งนะฮะโทรตามบอกโอ้ยทำไมไม่มาดูข้าวไม่มาดูมันสำปะหลังเลยเนี่ยโอ้โห
ครับ มาดูความสำเร็จ
อ่า
ใช่ใช่ฮะใช่
ใช่ไหมครับ
เขาบอกโอ้ยเนี่ย3 เดือน5 เดือนดูดิมันสำปะหลังอะหัวเลอะเลยเงี้ยมาดูหน่อยอะไรเนี่ยเรียกเรามาเลย
ครับ ชัดเจนไปเลยนะครับ
นะครับผมบางคนนี่ยังบอกเลยว่าโอ้โหข้าวเกี่ยวเสร็จสรรพแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะมา
ครับ ครับ
ข้าวหอมมะลิอะไรต่างๆนะฮะ
อือฮึ
ชาวบ้านก็สีเลยอ่ะสีไว้เตรียมไว้ให้เราเลย
ใช่ไหมครับ ใช
นี่แหละคือความภูมิใจของเกษตรกรที่เขาได้ใช้แล้วเนี่ยเขาดีใจ
่ ใช่
ครับ
ดีใจกับเรา
ถูกต้อง
ครับ
เนี่ยสุดยอดเลย
มันบอกด้วยตัวของมันเองพืชผลมั่นโกหกไม่ได้ถูกไหมครับคุณผู้ชม
ใช ครับผม
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของตัวแปรที่จะทำให้สำเร็จไม่สำเร็จตรงนี้เนี่ยหลายคนนะครับตรงนี้เนี่ย
ใช่
100% เราการันตีได้ว่าพืชผลเนี่ยมันสำเร็จได้แน่นอน
ครับ
ครับ
แต่บางคนเนี่ยตัวแปรสำคัญคือเรื่องของการใช้เนี่ยแหละ
อือฮึ
ที่จะแบบจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเราบอกพี่น้องเกษตรกรยังไง
โอ้โหเรา ต้องแบบ
ครับ
คือต้องติดตามเลยแล้วนะว่าซื้อไปแล้วนะพยายามจะเขียนให้ด้วย
ใช่ คือถ้าเกิดเทให้ได้เทแล้ว
วิธีการใช้อะไรต่างๆใช่ครับ
ถ้าเกิดตวงให้ได้นะครับ
บางพื้นที่เราไปผสมให้เลยอ่ะ
ครับ
ผสมให้เลยนะต้องอย่างนี้นะต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะฮะนี่แหละคือปัจจัยสำคัญที่สุดนะฮะแต่เราก็ไปแนะนำเรื่อง
อ่าฮะ ครับ ครับ
เรื่องเกี่ยวกับดินด้วย
ครับ
นะฮะว่าสารปรับปรุงดินของเรามันก็มีอยู่แล้วฟาวก้าต
ครับ คัรับ
วนี้นะฮะจริงแล้วปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่สุดเนี่ยการเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือดิน ดินนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะฮะดินน้ำอากาศพวกนี้นะครับท่านบอกว่าพื้นที่ตรงไหนถ้าดินมันไม่ดีเราก็เอาเครื่องวัดดินของเราที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะไปวัดให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ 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 ใช่ครับ อืม
ฟรี
ก็ไปดูเลยเพราะว่ามันเป็นปัจจัยพื้นฐานเรื่องดินเนี่ย
อ่าใช่ดินเนี่ยเป็นกรดเป็นด่างอะไรยังไงเราสามารถอธิบายให้เขาได้เลยนะว่าถ้าดินมันเป็นกรดเนี่ยเราใช้อะไรดินมันเป็นด่างใช้อะไร
ครับ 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 ครับ
นะครับผมทำให้ปรับสภาพดินของเขาให้ดีขึ้น
ครับ
เราก็ต้องแนะนำว่าทุกอย่างขอให้เกษตรกรเขาได้ผลผลิตดีนี่เราก็ภูมิใจแล้ว
ครับ ครับทีนี้บางคนเนี่ยที่แบบว่าดินที่เขาเคยทำมาพื้นที่เดิมเนี่ยมันช้ำมากๆแล้วเกินที่จะเยียวยาแล้วตรงนี้ไอ้พวกซูเปอร์ฟลาโวกาหรือฟลาโวกาเองเนี่ยช่วยได้แน่นอน
ครับผมใช่อ่า โอ้ยตัวนี้ช่วยได้เลยครับช่วยได้เลยแต่ตอนนี้ก็คือว่าที่ฮือฮามากๆเลยก็คือตัวฟาวก้าเม็ดเราเนี่ย
ชัดเจน ครับ ครับ ครับ
ไปรองพื้น
ครับ
ปลูกอะไรก็ได้ขอให้รองพื้นไว้ก่อน
ครับ
นะครับผมแล้วตัวนี้มันจะไปปรับสภาพดิน
อืม ครับ
นะครับปรับสภาพดินให้ดินที่เป็นกรดเป็นด่างนะทำให้ดินมันเป็นกลางนะครับผมแล้วปลูกอะไรก็สวยงามมาก
อืม ครับก็คือรองพื้นไปก่อนเลยอันนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานเรื่องดิน
ครับผมใช่ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดเลยนะฮะ
หมายความว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรท่านใดนะครับที่มีความคิดที่แบบว่าท้อแล้วไม่อยากทำแล้วเพราะว่าจากการที่ใช้เคมีมานานๆเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาของคนบางคนแต่เป็นปัญหาของหลายๆคนที่ O2 ก็รับทราบดี
อือฮึ
ดังนั้นการที่สร้างผลิตภัณฑ์ออกมารองรับนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนอกจากนี้เนี่ยก็มีการอบรมสัมมนา
ใช่
ชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องด้วยตรงนี้ทำยังไงกันบ้างครับ
ใช่ครับ คือเรื่องการจัดประชุมอบรมเนี่ยก็มีบริษัทก็ไปจัดอบรมด้วยนะฮะแต่ละจังหวัด
ครับ ครับ ครับ
ก็เรามีการอบรมสัมมนากันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับผมเดือนหนึ่งก็หลายที่
ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องย่อยจากการอบรมประชุมไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถลงพื้นที่
ครับ อืม
ลงพื้นที่อีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับผมไปให้ความรู้กับตรงนี้
มีภาคสนาม
แล้วคิดดูดิว่า
ครับ
ทุกวันในที่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ที่อยู่แถวภาคกลาง
ครับ
นะถามว่าทำนากี่ครั้ง
ครับ
แล้วถามว่าดินได้พักไหม ใช่ไหมครับดินมันก็เสื่อมสภาพไปโดยอัตโนมัติของมันอยู่แล้วนะฮะสารเคมีที่ใส่ลงไปเนี่ยมันก็ทำให้ดินเรา
อืมใช่ ถูกต้อง ครับ ครับ
เสียอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็ต้องเติมอะไรที่มันเติมได้ก็ต้องเติมแต่คือฟาวก้าเราก็แนะนำว่ามันเติมได้ผลอยู่แล้ว
ครับ ใช่ ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านสังเกตราคาข้าวดีๆ
นะ
โอ้โหครับ
โอ้
ตอนนี้
ร่ำรวยกันเลยครับตอนนี้
ใช่
ยิ่งใครทำได้ ลดต้นทุนแล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มเนี่ยครับ
ใช่ ตอนนี้ราคาข้าวถือว่าสูงมากนะครับดังนั้นโอกาสก็คือว่าเป็นช่วงกอบโกย
สูงครับ
ครับ
หน้าที่ของเราก็คือว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยออกมาได้มากที่สุดและมีคุณภาพที่สุดตรงนี้ก็คือมาโดยตรงเลยกับพวกผลิตภัณฑ์อินทรีย์
คือเราเนี่ยไม่ได้ไปทำนาแต่เราเอาผลิตภัณฑ์ดีๆไปให้กับพี่น้องเกษตรกรใช่ไหม
ครับ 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 ครับ
พอเขาเห็นได้ข้าวดีๆเนี่ยเราปลื้มเราดีใจ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
น้ำตาจะไหล
ที่ประเภทที่ว่าเขาเห็นเขาได้เยอะอะเราก็ภูมิใจอะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
อยากให้เขาได้เยอะแล้วทุกวันนี้ยิ่งราคายิ่งดีนะฮะราคาข้าวดีเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ดีใจกับเขาแต่พี่น้องจะได้มืนตาอ้าปากกันเสียทีใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
แล้วบอกทุกคนก็ได้ข้าวเยอะยิ่งดีใจ
ครับ
เขาก็ได้ผลผลิตดีได้เงินเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับนี่แหละคือ
ใช่
ใจของเราอยากจะให้เขาได้เยอะๆใช่ไหมครับ
ใช่นะครับถูกต้อง
เขาได้เยอะได้ข้าวเยอะแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมี
ครับ
เงินมาซื้อผลิตภัณฑ์ถูกไหมครับ
ใช่ ใช่มันเป็นการช่วยเหลือนะผมว่าถูกไหมครับมันเป็นการชี้ช่องทางช่วยเหลือและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราผูกพันมากับชาวนาผูกพันกับเกษตรกรเนี่ยมานานมากแล้วเมืองไทยถูกไหมครับดังนั้นการทำอะไรแบบเดิมๆก็คือว่าขอให้เปิดใจแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องกลัวนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถามว่า
ใช่ ครับ
5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยความประสบความสำเร็จของ O2 เป็นยังไงบ้างพี่
อือฮึ
ครับ
หน่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับก็คือถ้าสินค้านะถ้าไม่จริงไม่จริงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราซื้อเขาซื้อครั้งเดียวเนี่ย
ครับ
วันหลังเราไปบ้านเขาเนี่ยเขาไม่ต้อนรับหรอก
เขาไล่ด้วย <laughs> ถ้ามันไม่ดีจริงนะ
ใช่ครับ ครับอันนี้เราหายไปเนี่ยเขาโทรหานะครับมีผลิตมี
อ่า
มีผลผลิตออกมาเนี่ยเขาอยากให้เราไปเห็นอยากให้เราชื่นชมเหมือนกับที่คุณชาวพูดนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ยังหอบให้กลับส่งกลับบ้านเราด้วย
ทุกวันนี้คือเราไปเขาดีใจเรากลับเขาคิดถึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมใช่
นะแน่นอน
ใช่ครับ
อ่า
ทีนี้เรื่องของการทำธุรกิจอย่างที่บอกไปนะครับว่าของพี่อำนวยเนี่ยเป็นดาบตำรวจรับราชการถามว่าบางคนที่ไม่ใช่เกษตรกรเนี่ยแต่ว่าทำงานประจำอยู่แล้วอยากจะลองเข้ามาทำ
ครับ ครับผม
O2 ตรงนี้เนี่ยถามว่ากระทบงานหลักบ้างไหมพี่หน่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อครับอันนี้เราก็ต้องจัดสรรเวลาครับจัดสรรเวลาเวลาเราทำงานเราก็ทำเวลาที่เรา
ครับ ครับ
เหลือเราก็ทำธุรกิจนะครับเราไม่ได้
ครับ การันตีว่าสามารถควบคู่กันไปได้แน่นอน
ใช่ครับผมแต่ว่าเราทำตรงนี้นะครับก็คือ
ครับ ครับ
เพื่ออนาคตนะครับเพราะว่าข้าราชการชั้นผู้น้อยอย่างเราเนี่ยครับอย่างผมเนี่ย
ครับ ครับ
ผมเห็นประสบการณ์ที่ผ่านมาพวกพี่ๆที่เกษียณนะครับมีหนี้มีสินติดตามตัวไป
ครับ ครับ ถึงเกษียณเลย
ใช่ครับเกษียณไปแล้ว
เกษียณไปแล้วต้องมานั่งใช้หนี้ต่อ
ใช่ครับผมนั่นนี่แหละครับก็คือทุกวันนี้เราก็ต้องจัดสรรเวลาไว้นะครับต้องทำไว้
ใช่ไหมฮะ ใช่เป็นเยอะ ล่าสุดผมอ่านข่าวนี่เล่าให้ฟังนิดนึงอ่านข่าวเขาบอกว่าอาชีพรับราชการเนี่ยนะเฉลี่ยแล้วนะมีหนี้บ้านละประมาณล้านกว่าบาท
ครับ ถูกต้องครับ
ถูกไหมอันนี้เป็นผล
นี่ปลดเกษียณไปปลดเกษียณแล้วนี่ยังตามอีกนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าปลดเกษียณแล้วนี่จบนะครับ
ใช่ไม่ใช่ว่ายกเลิกไปเลย
ครับ
<laughs> ใช
ไม่ได้นะครับ
่
ครับ
ดังนั้นหมายถึงว่า60ไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีการบริหารดีๆตรงนี้เนี่ยวางแผนบั้นปลายชีวิตขออนุญาตไม่ได้อะไรพี่นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่แช่งแขกรับเชิญหรือเปล่าถามนิดนึงการบริหารบั้นปลายชีวิตอะพี่
ครับ ครับ ก็อย่างนี้ครับ ครับคุณชาวครับ
ครับ
ก่อนที่ผมจะเข้ามาทำธุรกิจโอทูนะ
ครับ
ก่อนนั้นนะครับสหกรณ์
ครับ
ออมทรัพย์
อ่า
หรือว่าธนาคารตรงไหนหรือว่านี่นอกระบบตรงไหนมีต้องสรรหาครับ
ครับ ครับ เพราะว่าราชการนั้นบอกกับว่ากู้ง่ายเขาปล่
ใช่ครับผม
พูดง่าย
อยง่าย
เครดิตเยอะ
ใช่
เครดิตดีบางทีได้100%เต็มเลย
ครับ ครับผมเป็นหนี้อยู่ล้านกว่าบาทตอนก่อนเข้ามานะครับ
ครับ แหมตามสถิติเป๊ะเลยนะพี่นะ
ครับแต่ <laughs> นี่ขนาดชั้นผู้น้อยนะครับชั้นผู้น้อยนะแต่ตอนนี้นะผมไม่มีหนี้แล้วผมบอกได้เลยว่าทุกวันนี้ผมไม่มีหนี้ปลอดหนี้ครับ
ครับ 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 อืม และเป็นยังไงบ้างชีวิตครอบครัวตอนนี้
ตอนนี้ก็คือการที่ไม่มีหนี้เนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนนี้เป็นไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ครับ
แต่ผมว่าถ้าไม่มีหนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ประเสริฐกว่าประเสริฐมากๆเลยครับ
ใช่ <laughs> ไม่มีโรคอีกใช่ไหมฮะเพราะว่าเรื่องของหนี้สินนะอันนี้จริงๆเราก็นั่งพะวงอ่ะค่าไอ้นู่นค่าไอ้นี่บางคนส่งลูกเรียนกรุงเทพ
ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็เสียณไปมีหนี้เงินบำเหน็จบำนาญก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่า
เครียด
ถูกไหมครับ
ส่วนมากไม่พอ
ถ้าคนมีหนี้สังเกตอยู่ได้เครียดมากๆเลยนะทุกวัน
ใช่
ส่วนมากไม่พอครับ
นี้เนาะเงิน ไม่ใช่หาง่ายใช่ไหมเงินมันหายากขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะ
ครับ ใช่ ถูกต้องคู่แข่งมันก็เยอะนี่ไหนจะเข้าประชาคมอาเซียนอีกอะไรอี
อ่า ใช่ โอ้โหอีก 2 ปีข้างหน้านี่จะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น
ก ถูกไหมครับ และบางคนเนี่ยพอถามหาอาชีพตรงนี้เนี่ยก็เป็นธุรกิจเครือข่ายด้วย
ครับ
บางคนที่หนักไปกว่านั้นเลยก็คือว่าพอบอกธุรกิจเครือข่ายอย่าง O2 อย่างเงี้ยเขาสำเร็จมา 4-5 ปีแล้ว
ครับ
แต่พอบอกธุรกิจเครือข่ายบางคนเบ้หน้าไม่เอาเลย
อ๋อคือครับก็คือ
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
ส่วนมากเนี่ย
ครับ
จะมองธุรกิจเครือข่ายเป็นสิ่งที่ว่า
ครับ
ไม่น่าจะเข้ามาศึกษา
ครับ
นะครับเพราะหลายๆคนเข้าใจผิดว่าสมัครไว้แล้วมันจะได้เลยใช่ไหมครับโอ้ถ้าสมัครไว้แล้วได้เลยเนี่ยผม
อ่า นะก็ไปสมัครตะเวนสมัครไปเลยสิทุกที่ไป
ครับผมไปสมัครหลายๆประเทศแล้วครับตอนนี้นะครับแต่ว่า
ถูกไหมฮะเออ
มัน
เราต้องทำด้วยครับเราถึงจะได้นะครับถ้า
คุณแชวครับ
ใช่
เราสมัครแล้วไม่ทำแล้วไม่ได้
มัน
ครับ
ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยฟรีๆหรอก
ถูกต้อง
นะครับมันต้องทุกอย่างมันต้องลงทุน
เหนื่อยมากเหนื่อยน้อย
ทุกอย่างมันต้องลงแรงใช่ไหมครับการจะได้มาเนี่ยมันจะได้มามากหรือน้อยเนี่ยมันก็อยู่ว่าคำมากมันก็ได้มาก
ใช่ถูกต้องครับ ครับ
มันเหมือนกับว่าโอ้ไอธุรกิจเครือข่ายมันเหมือนกับเป็นธุรกิจของเราเองใช่ไหมครับไม่ได้มีใครมาบังคับ
ใช่ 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 ใช่
ใช่ไหมฉะนั้นบอกว่าเราเองเราก็ต้องอยู่ว่าอยู่ที่ว่าเรามีความเชื่อมั่นมากน้อยขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นตัวบริษัท
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับไม่ตัวผลิตภัณฑ์
ครับ
ใช่ไหมฮะสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่ว่าตัวเรานี่แหละว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเรามากน้อยขนาดไหนใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์
อืม
O2 เนี่ยเขาช่วยตัวเขาเองอยู่แล้วเพราะผลิตภัณฑ์เขาดีไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้หรอกครับ 4-5 ปี
ใช่ อืม
7-8 ปีเขาอยู่ไม่ได้
โอ้ไม่ได้
ครับ
บริษัทอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ครับ
บริษัทก็ดีบริษัทก็ช่วยตัวเองได้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยคนที่จะเอาไปบอกต่อเนี่ยแหละครับถามว่าเราเข้าไปทำธุรกิจแล้วเนี่ยเราช่วยตัวเองเราทำดีหรือยังแค่นั้นเอง
ไม่ต้องมองอะไร
ครับ
9 ปีที่ O2
ครับอยู่ในตลาด
ตอนนี้ 9 ปีแล้วนะฮะเข้ามาอยู่นี่นะฮะ9
ครับ ครับ
ปีแล้วความมั่นคงนี่โอเคไม่ต้องพูดถึง
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วสินค้าเนี่ยเกี่ยวกับการเกษตรโดยตรงเลยเนี่ยถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่อยู่ถึง5-6 ปีหรอกเอาผมเชื่อ
ใช่ ถูกต้อง
นะฮะเพราะว่าเกษตรกรนี่เขาใช้ฤดูเนี้ยถ้ามันไม่ได้ผลแล้วเขาก็เปลี่ยนแล้ว
ใช่ ถูกต้องครับ
นะฮะแต่ทุกวันนี้อาศัยลูกค้าเก่าด้วยลูกค้าใหม่ด้วย
ครับ
ใหม่เพิ่มขึ้นลูกเก่าก็ยังใช้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
นั่นแสดงว่าสินค้าของเรานี่สุดยอด
ใช่และถ้าเกิดดีไม่ดีนะไม่ต้องห่วงเลยเกษตรกรเนี่ยบ้านเขาอยู่ใกล้กันคนในตำบลเดียวกันเนี่ยเขารู้จักกันหมด
โอ้โห บอก
แป๊บเดียวถึงกันหมดแล้วดังนั้นนะ
ครั้งเดียวจบ ใช่ไหมฮะ
ถ้าบอกไม่ดี
ฮะเราไม่